นางฟ้าไดเม่มาแล้
มาแล้วค่ะ
ว วันนี้เราจะเปลี่ยนบ้านโฉมเก่า
ให้เป็น
บ้านโฉมใหม่ ไม่มีอะไรที่
นางฟ้าไดเม่ทำไม่ได้ค่ะ
งั้นเราลองเข้าไปดูบ้านข้างในที่เขาส่งตัวให้เรามาทำกัน
นี่คือภารกิจแรกของเราเหรอ
นี่คือภารกิจแรกของนางฟ้าไดเม่ของเราค่ะ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
จะออกมาสวยแค่ไหนนะ
เขาจะให้เราทำเป็นบ้านที่ออกแบบไว้คล้ายบ้านนางฟ้าเลย มีข้อจำกัดค่ะ เราจะต้องใช้พลังได้แบบไม่เยอะมาก แต่เราอยากจะเรียกเทพบุตรมาหาเราจังเลย
แต่ กริ๊งกิ้งเหรอ
เทพบุตรของเราจะเป็นใคร
อุ๊ย
เอางี้ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเปลี่ยนบ้านโฉมเก่าให้เป็นโฉมใหม่กันเลย Let's go
โอมเพียง
เหมยลี่
ทำไม
ก็บอกอยู่ว่ากฎนางฟ้าเขาห้ามใช้เยอะ
โอ้หนูลืมไปรีบเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเวทมนต์ก็หมดไป
เอ้า ใช้มือเลยพี่
ใช้มือเลยเหรอ
ใช้มือเลย
โอ้
โอ้ไม่เราจะไม่ใช้เวทมนต์สิ้นเปลือง
เชิญเข้าเลยค่ะ
แล้วเราต้องเข้ายังไงอ่ะหนูเข้าก่อนเหรอ
อ่ะ เข้าได้เลย โอ้บ้านที่นี่คือโซมมาก เหมือนบ้านแม่มดเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ
โอ้
บ้านที่นี้ทั้งเก่าทั้งโทรมมากๆเลย
มันแบบสุดโทรมมาก
ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรที่นางฟ้าไดเม่
ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราจะเสกบ้านหลังนี้ให้เป็นบ้านหลังใหม่ แต่อันดับแรกคู่มือของเรา อ่ะ มาละ เราต้องวางแบบแผนก่อนนะคุณเหมอรี่
ได้เลยค่ะคุณพี่
นี่คือเราต้องคิดว่าตรงนี้เราจะ ติดยังไง
คือมันว่างเกินต้องมีอะไรมาใส่
มันว่างเกิน เราต้องติดตรงนี้ ติดตรงนี้
ใช่
แล้วก็ทีวีวางตรงนี้
สวยมากค่ะ
ตรงมุมนี้เราต้องใส่โซฟา
โซฟาใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่เพื่อที่เราจะได้นั่งดูทีวีตรงนี้ได้
ใช่ นางฟ้าเหมยลี่คิดอยู่
อุ้ยอะไรที่ไหน
นางฟ้าเสกขึ้นมาเสก
ไม่ได้เราจะใช้เวทมนต์ไม่ได้
โอเคแนะนำก้มเลยค่ะ เมื่อกี้ใครทำอะไร
เต้นเพลงอ่ะเห็นแบบคนเขาทำกันเยอะ
อ๋อ ก็เป็นนางฟ้าที่บินมาจากสวรรค์นะคะ อุ้ยตรงนี้เราต้องปู เดี๋ยวนางฟ้าเดเม่วาดแผนก่อนนะคะ
อุ้ยสวยมากคุณพี่
ใช่ไหม
เอาแบบนี้เลย
ตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะ โอ้บ้านนี้แค่เอาจริงๆนะ แค่เราเสกแป๊บเดียวปิ้งปิ้งก็มาแล้ว
ไม่กี่วิ
แต่เราใช้พลังเยอะไม่ได้
ถูกต้อง
เราคือนางฟ้าอันแสนสวย เราต้องทำกันเองค่ะ อ่ะแต่อุปกรณ์เราไม่มีเลยเราจะออกแบบยังไงอะนางฟ้าเมรี่
เราก็ต้องเสกมาไงคะคุณพี่
เราจะเสกแล้วเหรอ
ใช่แต่เราต้องทำเอาคนละลูกนะ
เสกอุปกรณ์มาให้ครบเลย
โอเค
เริ่มเลย อุ้ยคุณน้อง
เอาอีกค่ะ
สั่งอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาแกะค่ะ
อ้าวคุณน้องก็ต้องลิสต์สิคะ
เอาอีกคุณพี่
โอเคค่ะของคุณน้องเลยคุณน้องกดเลยค่ะ
มา
อ๋อ พลังเรามันอัจฉริยะ
ใช่ค่ะคุณพี่
เรามันสุดยอดเรามันคือนางฟ้าจากเมืองไดเม่ เราบินลงมาสู่นี่สู่เมืองมนุษย์ เรามาช่วยมนุษย์ เสกเลยคุณน้อง
จริงได้เหรอคะ
อ่ะคุณพี่
โอ้มาละกึกกึยมาละกึกกึยมาละกึกกึย
คุณน้องสั่งอะไรมาเนี่ย
ชิ้นใหญ่มาก
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นริสอันที่3แน่เลยต่อไปเป็นของคุณพี่แล้วกันค่ะ
เอาเลยคุณพี่
เดี๋ยวคุณพี่เนี่ยจะเอาเป็นแบบของยาวๆใหญ่ๆเลยนะน้อง
โอ้โหมาเลยมาเลย
โอ้ เป็นไงคุณน้อง
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มันยาวมาก โอ้ยคุณน้องของเราก็มีครบนะแต่ไม่มีเครื่องมือ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเครื่องมือค่ะ
รวมพลังกัน
ใช่เพราะว่าคุณพี่เริ่มอ่อนแอขึ้นทุกทีแล้ว
มาเราจะมาร่วมมือกันระวังแบบไหน
แม่ลูกพูดนางฟ้าห้ามพูดอย่างนะ โอ้ มาแล้ว แต่คุณน้องแต่งตัวอย่างนี้จริงๆเหรอคะ
แน่นอนเป็นนางฟ้าแต่งตัวสวยอยู่แล้วค่ะ
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่ปีกค่ะ
โอ๊ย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 โอเคค่ะคุณน้อง แกะค่ะมาน้องสั่งอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้คุณพี่ลุ้นอยู่
อุ๊ยคือทำไมไม่ใส่กรรไกรมาคะ
เออ
คุณน้อง แรงก็เยอะฉีกมาเลย นางฟ้าเริ่มเพลียขอติดต่อเทพบุตรก่อนนะ
มาเลยพี่
โอเค ไปค่ะมาละ เรามันเป็นนางฟ้าสมัยใหม่เนาะ
เอาเลยพี่
ฮัลโหลเทพบุตร มีข่าวด่วนต้องมา ขอเวลา2 วิเดินทางให้ถึงเลย1 2 Oh my god
2
อยู่ที่โพไซดอน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน
นี่เหรอเทพบุตรเรา
ว่ายังไงครับ
กางเกงเธอมันได้เสียมาก คุณเทพบุตรมายกของค่ะเหมยลี่เธอเสกมาถูกไหมเนี่ย
ถู ให้ถูกตรงไหนนะ
โอ้ my god
แล้วก็
ตรงนี้แหละ
โอเค
ที่เราแต่งตกแต่ง Oh my god ว้าว เราเริ่มเลยละกันของมนุษย์นี่ก็คือทำยากอยู่นิดนึงนะ
โอ้
มาเป็นไงล่ะ
เขาว่าอย่างนั้นเหรอ
ก็ทำอย่างนี้
ระวังโดนเสื้อนะพี่
ไม่เป็นไรเราเสกชุดใหม่ได้เสมอสนุกอ่ะ
ทำไมมันเหมือนคาราเมลเลยอ่ะ
เอาเลยค่ะคุณน้อง คุณน้องตกค่ะคุณน้อง คุณน้อง เห็นป้าเราไม่ต้องใช้พลังเลยมา
เย้สุดยอดมากเลยครับ
คุณเทพบุตรค่ะไปไหนมาตอกใส่
อ๋อ
อุ้ยสวยอ่ะ
เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำ
ไปตอกอยู่ฝั่งนู้นยังไม่เข้ามุมเลย
โอ้ย
โอ้
อ้าว
มาครับ
ปิดตรงนี้ต่อเลยค่ะ
อุ้ยอย่าเบี้ยวนะ
เดียวแล้ว
เอ้ยเฮ้ยฮึบ
สวยอ่ะ เป็นยังไงคะทุกคนดูว่ามันสวยไหม เดี๋ยวเราเสกดีกว่า
เสกเหรอ
พอละ เดี๋ยวคุณพี่จะเสกเองค่ะ
โอเคเอาเลย
คุณเทพบุตรหายตัวไปเล่นกับสาวอีกแล้ว
โอ้โห AR นี่คือหนี
เดี๋ยวค่อยกดเรียกตัว
โอ้
โอ้
เพี้ย
เป็นไง บอกแล้วแค่เราเสกแบบนี้ก็ได้เลยเดี๋ยวต่อไปเราคิดที่เราคิด
สวย ปุ๊บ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 เลยนะ
เสกอย่างนี้เลยเรียงเรียงเรียงเลย
โอเค
โอ้ เป็นไง บอกแล้วแค่เสกแค่นี้ก็จบ
สวย โอ้โห
เอามาเรียกฝั่งนี้เลยคุณน้องคุณน้องค่ะพี่เอิญคิดว่าเราควรรวมพลังให้มันเสกทีเดียวไปเลย
เออเราก็ว่านะแต่คนเราเป็นอย่างนี้แล้ว
เพราะว่านางฟ้ามีพลังนะคะและนางฟ้าก็อยากจะช่วยคน
แต่พลังเราคงไม่หมดใช่ไหม
ไม่หมดเดี๋ยวเราไปช่วยเหลือคนใครอยากให้เราไปช่วยอะไรหรืออยากให้นางฟ้าทำอะไรอ่ะบอกได้เลยหรือว่ารอบหน้ามันมีโปรเจกต์ด้วยนะคุณน้องเหมยลี่
จริงเหรอ
เขาบอกให้เราไปสร้างบ้าน ใช่ สร้างบ้านจากขยะเลย
ว้าว
ชอบเซ่
น่าสนใจสุด
มันคล้ายๆกับเซรั่มนางฟ้ากับครีมนางฟ้าของเราเลย
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้น ครีมไดเม่ก็เปรียบเหมือนตัวเราเนี่ยแหละมาเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้ไปเลย
มา
มาจับมือกันด้วยนะคุณน้อง โอ้ย
โอ้
โอ้ เป็นไง
อุ้ย
เสร็จแล้วแค่เสกพิ้ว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 
ก็สวยแหละ
ใช่ว่าแต่เทพบุตรเราไปไหน
มาแล้วครั
เรียบร้อย
บอุ้ยอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ไปไหนมา
ไปหาอุปกรณ์ไงครับ
โอ้ย
เอา
มาหาตอนนี้คะเขาทำเสร็จแล้วก็แค่เสกกลิ้งกลิ้งกลิ้งอยากได้ทำอะไรก็ทำได้
แล้วทำไมไม่เสกตั้งแต่ทีแรก
เดี๋ยวต่อไปจะทำต ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ก็เสร็จ แล้วเราก็จะแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้สวยเข้ากับบ้านหลังนี้ไปเลย
จากโฉมเก่ามาโฉมใหม่
ใช่ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องใส่ทีวีมาใส่ด้วยนะ
โอเค
เอ้าแล้วอันนี้ไม่ใช้แล้วเหรอ
ไม่ต้องใช้ละ
ไม่จำเป็นแล้ว
เสกเอา ไป เดี๋ยวเราทำตรงนี้ต่อไปค่ะ ดู เดาดาดีดังดาดังดาดังดาดังมา เหมยลี่คุณน้องขาตรงนี้เราจะเสกไปเลย
ถูก
เมื่อกี้เราใช้แรงในการตัดเรียบร้อยแล้ว
เสกแล้วนะ
เสกเลยค่ะคุณน้อง
โอ้
ทุกคนรอดูอยู่ สุดยอดเรามันทำได้ โอ้ ก็บอกแล้วถ้าอยากให้เราทำอะไรสร้างอะไรก็ให้เขาบอกเรา
อ๋อ
เราพร้อมที่จะไปทำให้
โอเค
นี่เป็นไงวันนี้เราแบบทำแค่แบบ ไม่ถึงวินาทีเลยปกติช่างเขาทำกันเป็น
โอ้หลายวันหลายเดือน
หลายเดือนแต่เราแบบไม่ถึงวันชั่วโมงหนึ่งวิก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 
เสก
มา
มา
เดี๋ยวเราเสกเลย โอ้ เป็นไงคุณน้อง
สุดยอดใกล้เสร็จแล้ว
เรามันสุดยอดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะอันสุดท้ายคุณน้องทำได้เลย
โอ้
โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อ
เป็นยังไง
นี่คุณน้อง คุณน้องเริ่มมีพลังเยอะมากแล้วนะ แต่คุณน้องก็ต้องแบบสะสมเรื่อยๆนะปีกจะได้ใหญ่เท่าพี่
เออไม่ใหญ่สักทีเนี่ย
ด้วยพลังนางฟ้าแห่งไดเม่อุ้ย พี่เอิร์นว่านะ
ทำไมอ่ะ
เราต้องเสกทั้งแผงนี้เลยน้อง เพราะว่า เรามีคิวติดต่อมาอีกแล้ว
ก็จริงเวลาจำกัดแล้ว
ใช่ดูดินาฬิกาของเราเห็นไฟแวบๆๆๆขึ้นปะ มา ด้วยพลังแห่งจันทรา
อ๋ออันนี้
ด้วยพลังแห่งจันทรา นางฟ้าไดเม่ขอเสกทั้งแผงนี้ เฮ้ย
คุณพี่
เป็นไงล่ะคุณน้อง บอกแล้วว่ามันทำได้จริงๆดูนี่ค่ะคุณพี่เสกผ้าม่านมาด้วยนะคะ เป็นไงคะเอิญบอกแล้วว่านางฟ้าไม่มีอะไรที่นางฟ้าทำไม่ได้และที่สำคัญ โซฟาค่ะ แต่คุณพี่รู้สึกว่ามันยังโล่งอยู่นะคุณน้อง
ขาดอะไรไปนะ
โต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวโต๊ะทีวี
เสก
เสกค่ะเป็นไงคะทุกคนว่าบ้านที่เราทำด้วยมือของเราสวยไหมคะ
อุ้ย
เราแค่ดีดนิ้ว
ใช้เวลาเพียงไม่ถึงนาที
แค่นี้ค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง1 นาทีได้มาขนาดนี้
คือเป๊ะมาก
ไม่มีใครทำได้นอกจากไดเม่ของเราค่ะ
ถูก
เป็นไงคะ มีโซฟานุ่มๆด้วย เจ้าของบ้านเป็นจะชอบเนาะว่าไหม
ถูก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 
มีแบบข่าวสารว่าอยากให้เราไปทำบ้านหลังเล็กด้วยนะ
ฮะ
จริง
จริงเหรอ
ใช่ เมลี่เสกโต๊ะกินข้าวกับโต๊ะทีวีมาเลย
จริงเหรอ
เริ่มเลยลูก
โอม
โอ้
นี่
โหโคตรจะสวยอะ
สุดๆ
ทำออกมาได้ยังไงได้ขนาดนี้ คือจึ้งมาก นี่เราไม่ได้พรีวิวโต๊ะให้เขานะคะ แต่คือแบบ
อุ้ย คือพรมแบบนุ่มนุ่มเท้าสุดๆละมุนมาก
เอ้ย ใช่ คือนางฟ้าเสกได้ขนาดนี้จริงๆหรอ
อุ้ย
มันเป๊ะมาก ฝีมือทั้งหมดคือ ฝีมือของเรา
ใช่
<laughs> ฝีมือของเราทั้งสองอะเห็นฝุ่นตรงนี้ไหมคะแทบไม่ต้องกวาดแทบไม่ต้องถูแค่แบบใช้นิ้วแบบปัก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 มาเลย
ถูก
มหัศจรรย์ไหมคะ ดูค่ะ ทุกคนให้กี่คะแนนคะบ้านหลังนี้ที่เราแบบเสกสรรมา
สวยไหมทุกคน
ในความมินิมอลมีใจ เป็นไงน้อง พี่บอกแล้วว่าไม่มีอะไรที่นางฟ้าทำไม่ได้
ใช่
แต่คือแบบเซรั่มนางฟ้ากับครีมนางฟ้าเราไปไหนวะจะได้บิน
เอออยากบินอ่ะ
ฮะ มันบินไม่ได้อะเอาเป็นว่า ค่อยบินนะ วันนี้หายตัวไปก่อน
เอา ทำไมไม่รอเหมยลี่เลยอ่ะไปด้วย